สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราจะมา ปอก มะม่วงนะคะ มะม่วงตัวนี้ก็คือ แก้วขมิ้นที่เราไปเก็บมาจากสวนของเรานะคะ ดกมากเลยค่ะ บางลูกก็แตะพื้นแล้วก็เน่าแล้วค่ะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้ นะแล้วก็จะมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็จะทำแช่อิ่ม อันนี้ก็เริ่มแก่นะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่แก่จัดเท่าไหร่นะคะ แก่จัดสีจะเหลืองกว่านี้นะคะ แต่เราจะรออีก สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะคะ เราก็จะเอาตัวที่แก่จัดตัวนั้นไปทำมะม่วงหนึบ แต่ตัวนี้เราจะแช่อิ่ม มันดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองๆ เหลืองๆเลยนะคะสำหรับแก้วขมิ้นเนี่ย เนื้อเยอะ ดกมากเลยค่ะ ปีนี้มะม่วงดกเนาะ มะม่วงดก เราจะต้องแปรรูปแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยเขาทิ้งไปก็เสียดาย เสร็จหรือยัง เสร็จไหมคะ หรือว่ายังเหลืออยู่ อันได้ข้าวมาแล้วก็ตับเหลือเมื่อคืนนี้ ถ้ามันแก่กว่านี้ก็จะสีเหลืองเข้มกว่านี้เลยนะคะ ลูกนี้ดูสิมัน เนี่ยเหลืองเข้มเลยค่ะ อยู่ตะกร้านะคะ อ๋อลูกที่มันแก่มันจะออกเหลืองเหลืองข้างนอกเห็นชัดเจนเลย สีมันจะเข้ม
นะนะนะ
วันแรงงาน แรงงานหยุดแล้ววันนี้ <laughs> ช่างทาสี ไม่รู้สิ <laughs> วันหยุดแรงงานนะวันนี้นะ ไม่เห็นช่างทาสีมา จะ8 โมงแล้วมั้ง โอ้ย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  เปหลุด ต้องทำให้มันได้ เราจะใส่นี่นะคะ ให้มันได้ถังตรงนี้พอดี ลองดูก่อน เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกนะคะ